และสุดท้าย สิ่งนี้ คือ ความยึดมั่นในพรรคประชาธิปัตย์ เราจะไม่แก้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสองครับ ให้เอาเราไปยิงเป้า เราก็ไม่แก้ เราจะยืนหยัด มาตราหนึ่งร้อยสิบสองไว้ครับ เพื่อปกป้องสถาบันของพวกเราครับ
เตรียมพบกับการวิเคราะห์ เจาะลึก ฟันธง กับคน hardcore การเมือง เสียงประชาชน
ผมแทบจะล้มตลอดพื้นแบบขรุขระมาก
เศรษฐกิจมันแย่
ใครจะมาใครจะไปพวกพี่ก็จนเหมือนเดิม
คุณอยากได้ผู้นำคนใหม่แบบไหน
อยากได้คนดีๆเข้ามา
อย่าเอาเปรียบประชาชนมากจนเกินไป
ถ้าไม่โกงกินบ้านเมืองประเทศชาติมันเจริญไปนานแล้ว
กับการเลือกตั้งครั้งใหญ่ของประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ติดตามแบบเกาะขอบสนามการเมืองใน Dailynews เจาะศึกเลือกตั้ง หกหก ได้ที่ Dailynews Online